อ่ะอ่ะอ่ะเร็วเร็ว เอาเอาเอา เร็วเร็ว เออ เออ เออเร็ว เร็ว อ่ะอ่ะ อ่านะครับตัวนี้เป็นนกตัวเมียนะครับท่านใดสนใจนกตัวเมียเล่นคนด้วยนะครับ <laughs> เป็นลูกของเจ้าเทาสยามนะครับ อ่าที่พี่วิชิตแบ่งมาให้ตั้งนานแล้วนะครับ แบ่ง เอฟ ซี ไปก็เลยซื้อกลับมาเป็นตัวเมียอ่าท่านใดสนใจก็ จัดได้เลยนะครับ ผ่านการไข่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ ถาม เอฟ ซี ที่เอาไปนะครับพี่แกบอกโอ้ใส่พะเนียดกระขันนะครับเคยไปต่อแล้วแต่นกเข้ามันไม่คูนะครับมันจะ ไซขนนะครับเมื่อกี้ไอ้นี่ครับไอ้นี่คูเงียบเลยครับไซขนเลยครับ ผมอุตส่าห์มาดีดนิ้วใส่ <laughs> อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะนี่ครับเมื่อกี้ครูใส่นิดนึงนะพอเห็นอยู่เนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่ะ นี่ครับที่ถามเข้ามานก ตัวเมียนะครับนี่ครับ มีมีแบ่งอยู่นะครับนี่ มีปลอกขานะครับพี่วิชิตเกใส่ปลอกขาไว้แก นี่ครับจะได้ไม่ลืมครับเป็นตัวแรกลูก ลูกตัวแรกนะครับมีตัวเดียวนะครับดันเป็นตัวเมียนะครับลูกเจ้าเทาสยามนะครับท่านใดที่ติดตามคลิปนะครับ จะเป็น ตัวเก่งผมแต่ก่อนนะครับที่ไปต่อกับพี่วิชิตนะครับ พ่อป่าแม่ป่านะครับ นี่นะครับเล่นคนด้วย ตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัวเล็กๆอ่ะเดี๋ยวไม่ให้ชม ตัว สีมันจะเห็นไหมหรือเปล่านะครับเดี๋ยว อ่านี่นะครับชมลายครับปกตินี่มันคูคูนานนะครับ นี่มันถ่ายขนเนื่องในมันถ่ายขนนะครับแต่มันเล่นคนนะครับกลับมาอยู่กับผม นี่กรงเดิมมันก็กรงเนี่ยแต่ก่อนนี่กีบปีกนะครับถ้ามันขึ้นจัดๆนี่กีบปีกเหมือนตัวผู้เลยนะครับ พี่แกก็มาดูถึงบ้านนี่แหละครับก็ถูกใจนกเล่นคนกลับไปพอดีผมอยากได้คืนก็เลย ขอแบ่งคืนก็เลย ว่าจะมาเพาะก็รันขี้เกียจเพาะอีกครับก็เลยจะอ่ะลงแบ่งกันเลยนะครับ นกตัวเมียนะครับ ปอกขาศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นพ่อป่าร้อยแม่ป่าร้อยนะครับนี่นะครับ ตัวแบนๆใหญ่ๆเลยนะครับ ใส่พะเนียดกระขันแกเคยเอาไปต่ออยู่นะครับแต่นกเข้ามันไม่คู <laughs> อ่าราคาเบาๆนะครับตัวนี้ ราคาเบาๆ สนใจก็โทรมานั่นนะครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะไม่นั่นเยอะครับเพราะมันเป็นนกตัวเมียไงครับมัน <laughs> จะพอมันจะคูก็ตัวผู้คูรัดมันก็เงียบ ดูสอตรงสอตาครับ นี่ ตัวใหญ่หน้าอกแบนมีปลอกขานะครับ นี่พี่วิชิตแกใส่ไว้ เป็นลูกของยาเทาสยามเนาะ ท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามได้นกตัวเมียอยากเอาไปเพาะหรือเอาไปไว้ ฝึกเล่นคนนะครับแต่มันเล่นคนแล้วล่ะครับนกตัวนี้ไปอยู่กับท่านไม่นานครับเดี๋ยวมันก็คูใส่ครับแต่ตอนนี้มันยังถ่ายขนอยู่นะครับหน้าเป็นขนหลอดเต็มเลย อ่ะ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ